สวัสดีครับ คริสตจักรไทยชนะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ นาทีมีพระพร วันนี้เราจะมาพูดถึงผลสุกงอมจากพระธรรมอาโมส บทที่ แปด ตามคำสอนของอาจารย์ธีรกร ว่ามีความหมายต่อชีวิตเราอย่างไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องผลสุกงอมนี่เอออาจารย์ธีรกรท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพดีนะคะ
ครับ เหมือนผลไม้ใช่ไหมครับที่แบบสุกแล้วถ้าไม่กิน
ใช่ค่ะ สุกแล้วถ้าไม่รีบจัดการก็เน่าเสียไปเปล่าๆเลย
แล้วท่านเชื่อมโยงกับนิมิตในอาโมสบทที่ แปด ยังไงนะครับ
อ๋อค่ะ คือพระเจ้าทรงให้อาโมสเห็นภาพประจักษ์ผลไม้ฤดูร้อน ซึ่งอาจารย์ธีรกรอธิบายว่ามันเป็นสัญลักษณ์นะคะว่าเออเวลาของอิสราเอลมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
จุดสิ้นสุดหมายถึงสุกงอมเหรอครับ
ใช่ค่ะ สุกงอมแต่เป็นความสุกงอมที่แบบว่าพร้อมรับการพิพากษา ไม่ใช่ผลแบบที่พระเจ้าทรงอยากได้เลย ที่น่าสนใจคือพวกเขาก็ยังดูเหมือนมีรูปแบบศาสนาภายนอกอยู่ใช่ไหมคะ เหมือนกับรอให้วันสะบาโตวันสำคัญผ่านไปก่อน แล้วค่อยกลับไปค้าขายแบบไม่ซื่อสัตย์ต่อ
ใช่เลยครับ ตรงนี้สำคัญมาก คือภายนอกเนี่ยดูดีมีพิธีกรรมทางศาสนาครบถ้วน แต่ว่าข้างในใจจริงๆเนี่ยครับ มันเน่าเฟะไปด้วยความโลภ ความไม่ยุติธรรม ไม่รักเพื่อนมนุษย์เลย
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ผลแบบนี้แหละครับ พอสุกเต็มที่พระเจ้าบอกว่ามันก็รอวันพิพากษา ซึ่งในพระธรรมอาโมสเนี่ยการพิพากษาที่น่ากลัวมากๆ คือการกันดารพระวจนะของพระเจ้า
การกันดารพระวจนะ
ครับ อาโมสบอกว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าการอดข้าวอดน้ำซะอีก
ฟังดูน่ากลัวจริง ๆ นะคะ ถ้าอย่างนั้นผลที่พระเจ้าต้องการจริง ๆ ที่ไม่ใช่แค่การทำตามประเพณีหรือพิธีกรรมภายนอกเนี่ย คืออะไรคะ
พระเจ้ามองลึกลงไปที่ใจเสมอครับ ผลที่พระองค์ปรารถนาจริงๆก็คือเออที่เราคุ้นเคยกันในพระธรรมกาลาเทียคือผลของพระวิญญาณ ทั้ง เก้า อย่างนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ความรัก ความยินดี สันติสุข
ใช่ครับ ความอดทน ความกรุณา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน ทั้งหมดนี้แหละครับ คือผลที่มันเกิดจากข้างในจริงๆ เกิดจากชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า
อืม
ชีวิตที่เรียกว่าสุขงอมในทางที่ดี ในทางที่พระเจ้าพอพระทัย ก็คือชีวิตที่พร้อมให้พระเจ้าเก็บเกี่ยวไปใช้ประโยชน์ได้ ไม่ใช่สุขแล้วก็รอวันเน่าเสียไปเปล่าๆ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ คือเป็นผลที่มาจากความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเจ้า ไม่ใช่แค่การแสดงออกหรือทำตามๆกันไป งั้นถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่สุขงอมแบบนี้ พร้อมให้พระเจ้าใช้ เราควรจะมีลักษณะยังไงบ้างคะ
จริงๆ แล้วมีสองด้านที่สำคัญมากๆครับ ด้านแรกเลยก็คือ ต้องสุกงอมที่จะยอมทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า
ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า
ครับ พูดง่ายๆก็คือ ตามใจพระองค์ไม่ใช่ตามใจเรา เน้นการเชื่อฟังที่มันออกมาจากใจจริงๆ ไม่ใช่แค่ทำตามพิธี เหมือนที่พระเจ้าเคยตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะโฮชียานะครับว่า เราประสงค์ความรักมั่นคง ไม่ใช่เครื่องสัตวบูชา
อ๋อค่ะจำได้ค่ะ
คือคนอิสราเอลในสมัยอาโมสเนี่ยเขาก็ยังถวายเครื่องบูชานะครับ แต่ว่าใจของเขาเนี่ยคิดแต่จะโกง คิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่น
มันสะท้อนว่าการติดตามพระเจ้าต้องมีความจริงจังนะคะ ไม่ใช่แค่ทำแบบผิวเผิน หรือตามธรรมเนียมไปวันๆ
ถูกต้องเลยครับ ต้องจริงจัง ต้องมีใจที่แสวงหาพระเจ้าจริง ๆ ไม่ใช่แค่สนุกสนานไปเรื่อย หรือทำตามๆกันไป เหมือนที่ปัญญาจารย์ก็เคยเตือนไว้นะครับ แล้วจุดที่สำคัญที่สุดคือ ต้องรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เพราะความดี หรือการกระทำของเราเองเลยนะ
แต่เป็นเพราะอะไรคะ
แต่เป็นการพึ่งพาพระคุณ และวางใจในการงานที่พระเยซูคริสต์ทรงทำสำเร็จแล้วเพื่อเราต่างหากครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือด้านของการยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้า แล้วอีกด้านหนึ่งล่ะคะ มีอะไรอีก
อีกด้านที่ขาดไม่ได้เลยและสำคัญมากๆก็คือ ต้องสุกงอมในความสัมพันธ์ด้วยการพึ่งพาพระองค์ครับ
พึ่งพาพระองค์
ครับ พระเยซูทรงใช้คำเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากในยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า เรื่องเถาองุ่นที่พระองค์ตรัสว่า เพราะถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย
อ๋อ ค่ะค่ะแขนงต้องติดกับเถา
ใช่ครับ ชีวิตที่จะเกิดผลฝ่ายวิญญาณได้เนี่ยมันต้องติดสนิทอยู่กับพระเจ้า เหมือนแขนงติดกับเถาองุ่นนั่นแหละครับ
หมายความว่าความเข้มแข็งหรือว่าความสามารถที่จะเกิดผลดีๆในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มาจากกำลังวังชาหรือสติปัญญาของเราเองหรือแม้แต่การไปอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ว่ามันมาจากการบำรุงเลี้ยงฝ่ายวิญญาณโดยตรงจากพระเจ้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แหล่งพลังงานแท้จริงของเราคือพระวจนะของพระเจ้า เหมือนที่พระเยซูทรงตอบมาตอนถูกทดลองในถิ่นทุรกันดารเนี่ยครับว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า อาโมสเองก็ย้ำเรื่องนี้เหมือนกันว่าถึงแม้คนหนุ่มคนสาวจะมีกำลังกายแข็งแรง หรือจะพยายามเดินทางไปแสวงหาตามสถานศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เบธเอล ที่กิลกาล มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าชีวิตเขาขาดพระวจนะของพระเจ้า นั่นแหละคือการกันดารที่แท้จริงที่น่ากลัวที่สุด
อืม จริงด้วยค่ะ
แต่ในทางกลับกันนะครับ ผู้ที่รอคอยพระเจ้า ผู้ที่พึ่งพาพระองค์อยู่เสมอเนี่ย เขาจะได้รับกำลังใหม่ เหมือนที่อิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ สามสิบเอ็ด หนุนใจเราว่า เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเพลีย
พอจะนึกภาพตามได้ชัดเจนเลยค่ะ มีตัวอย่างชีวิตจริงของใครไหมคะที่สะท้อนภาพการสุกงอม การยอมจำนนและการพึ่งพาพระเจ้าแบบนี้ได้ชัดๆเลย
มีเรื่องราวหนึ่งที่ เอ่อเป็นแบบอย่างและให้กำลังใจเรามากๆเลยครับ คือชีวิตของคุณโฮราติโอ สแปตฟอร์ด เขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในชิคาโกนะครับ แต่ชีวิตเขาก็ต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่แบบ เอ่อติดติดๆกันเลย เริ่มจากเสียลูกชายคนเล็กไปก่อน แล้วต่อมาไม่นานทรัพย์สินส่วนใหญ่ของเขาก็เสียหายไปกับเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในชิคาโก
โห หนักนะคะนั่น
ยังไม่หมดครับ ที่หนักที่สุดน่าจะเป็นการสูญเสียลูกสาวอีก สี่ คน พร้อมๆกันเลยจากอุบัติเหตุ เรือที่พวกเธอนั่งโดยสารไปเนี่ย มันอับปางกลางมหาสมุทรแอตแลนติก
โอ้โห สี่คนพร้อมกันเลยเหรอคะ เป็นความสูญเสียที่ คือไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะค่ะ มันเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้จริง
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจมาก ๆ แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือว่าในขณะที่คุณสปัตฟอร์ดกำลังเดินทางตามภรรยาไปทางเรือ แล้วเรือลำที่เขานั่งเนี่ยแล่นผ่านบริเวณที่คาดว่าลูกสาวทั้งสี่คนของเขาจมน้ำเสียชีวิตไป
ๆ ค่ะ
ในช่วงเวลานั้นเองครับ เขากลับสามารถเขียนบทเพลงนมัสการที่อมตะมาก ๆ เพลงหนึ่งขึ้นมาได้ ก็คือเพลง It is well with my soul หรือที่เราคนไทยรู้จักในชื่อจิตใจข้าสุขสบาย
อ๋อ เพลงนี้นี่เอง ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแต่งขึ้นในสถานการณ์แบบนั้น
ใช่ครับ เนื้อเพลงสะท้อนถึงการยอมรับในน้ำพระทัยพระเจ้าอย่างแท้จริง และก็การพึ่งพาวางใจในพระองค์อย่างสุดหัวใจ แม้ในยามที่เจ็บปวดแล้วก็สูญเสียมากที่สุดในชีวิต
เป็นตัวอย่างที่จับใจมากๆเลยค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าชีวิตที่สุกงอมเพื่อพระเจ้าจริงๆเนี่ย คือชีวิตที่สามารถวางใจในพระองค์ ยอมรับนำพระทัยแล้วก็พึ่งพาพระองค์ได้ในทุกสถานการณ์จริงๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ใช่แล้วครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย ชีวิตที่สุกงอมกันแท้จริง คือชีวิตที่พร้อมให้พระเจ้าใช้ เพราะว่าเรายอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระองค์ แล้วก็ยึดมั่นในการพึ่งพาพระองค์อยู่เสมอ จนเกิดผลของพระวิญญาณจากข้างในออกมาให้คนอื่นเห็นได้
ค่ะ
ก็อยากจะหนุนใจให้เราแต่ละคนลองกลับมาสำรวจชีวิตของเราดูนะครับว่าเอ่อตอนนี้ชีวิตเรากำลังเกิดผลแบบไหนอยู่ แล้วผลนั้นมันสุกงอมพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวของพระเจ้าแล้วหรือยัง
และให้เรามั่นใจนะคะที่จะเข้ามาพึ่งพิงกำลังจากพระเจ้าเสมอ รับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่ในทุกๆวัน ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ เพื่อที่เราจะสามารถเกิดผลที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้อย่างแท้จริงนะคะ
อาเมนครับ
สำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดพระพรดีๆที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ สิบ นาทีมีพระพรในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ